ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟซี
ยอดกินอันสมพักแป้นละซิมได้อิน
ทางช่องทุกทุกท่าน
แป้งนี่หันละจะตายนี่เอาอ้อมข้อ
อ่า มาพบมาเจอกันนะครับ เมื่อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด กับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้ถือว่าเดินทางมาไกลเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้ว เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับหลังจากทางแอดวิไลครับได้นำเสนอ นะครับตัวเลขแนวทางนะครับของสายผู้กอง ครับปล่อยไปแล้วชุดล่างครับเมื่อวานนี้นะครับ อามือนี้นะครับทางแอดวิไล นะครับจะเอาตัวเลขแนวทาง นะครับ สายผู้กองบนอย่างเดียวนะครับ ครับเมื่อวานนี้นะครับทางแอดวิไลได้ปล่อยนะครับสายผู้กองชุดล่างไป ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันไปแล้วนะครับคือล่าง เด่นมาที่เก้าเม็ดเดียวนะครับ นะครับแนวทางละกะตัวรองคือเจ็ดนะครับจับคู่ปล่อยไปแล้ว ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันไปเรียบร้อย ครับมื้อนี้บนนะครับนำมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องกัน จับคู่มาให้แค่สามคู่นะครับ จับคู่มาให้แค่สามคู่ นะครับสำหรับ สายผู้กองนะครับ นะครับวิ่งมาเม็ดเดียวคือกันนะครับสำหรับชุดบน นะครับของสายผู้กองจับคู่มาให้แค่สามคู่ เอามาล่อติดตามกัน เอฟ ซี ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่เป็น เตรียมสมุดปากกากันเลยนะครับแอดวิไลนะครับจะพา เขียนตัวเลขแนวทางนะครับของสายผู้กองบนอย่างเดียวนะครับมารอติดตามกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็ถือว่าหลายงวดแล้วที่แอดวิไลนะครับบ่ได้สรุปร่วมให้แอด ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับบ่ได้สรุปร่วมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ก็พยายามเบิ่งคลิปนะครับ ให้ดีนะครับ สายผู้กองครับบนอย่างเดียวนะครับ วิ่งนะครับห้าเม็ดเดียวนะครับห้าเม็ดเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ วิ่ง ห้าเม็ดเดียว นี่คือสายผู้กองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณแม่นิดกทม นะครับเจ้าของเลขดับ ดับอยู่มาตลอดนะครับที่ทรง มักม่วงกวน นะครับมาให้แอดวิไลได้ ชิมได้กินกันอร่อยมากเลยนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ คุณแม่นิด เป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าคุณแม่นิดนี่มีบ้านสวนอยู่สระบุรีนะครับ แล้วก็สวนมะม่วงคุณแม่เยอะนะครับ คุณแม่ก็ได้เฮ็ดมะม่วงกวนมะม่วงแผ่นนะครับมา ส่งมาให้แอดวิไลได้กินนะครับอร่อยมากเลยนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ คุณแม่นิดกทมนะครับที่ส่งมาให้กินให้ชิม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่าครับห้าเม็ดเดียวนะครับจับคู่มาให้แค่สามคู่นะครับสำหรับสายผู้กองเป็นบนอย่างเดียวนะครับ เริ่มจาก คู่แรกครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า มีสำนักที่ชนกันกับสายผู้กองนะครับ ที่แอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วนะครับมี สายที่ชนกัน เป็นตัวเลขแนวทางชุดเดียวกันเลยนะครับ อ่าไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้ก๊อปปี้กันแน่นอนนะครับเพราะว่าแอดวิไลนะครับ อ่าได้ลงคนละรอบนะครับ นั่นก็คือ แนวทางของสายลับนะครับอันนี้เป็นสายผู้กอง บนอย่างเดียวเหมือนกันนะครับนี่คือการชนกัน แบบบังเอิญนะครับชนกันแบบบังเอิญนะครับ สายลับจะได้วิ่งห้าเม็ดเดียวก็บนอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ จับคู่มาได้ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเหมือนกันนะครับ สายผู้กองนะครับกับบนอย่างเดียวคือกันนะครับ เอฟ ซี วิ่งห้าเม็ดเดียว จับคู่ออกมานะครับได้มาห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเหมือนกันนะครับ ถือว่าชนกันแบบ บังเอิญแน่นอนนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง นักคำนวณเซียนคำนวณต่างๆนะครับคงไม่มีการก๊อปปี้กันแน่นอนนะครับนี่คือ ตัวเลขแนวทางของสายผู้กองชนกันกับสายลับนะครับ อามือนี้แอดวิได้ลงให้นะครับก็คือ ลงให้วันที่ ครับลงให้วันที่สิบเอ็ด นะครับลงให้วันที่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด นี่คือมือ ลงตัวเลขแนวทางนะครับอาจารย์ได้กับ แคปหน้าจอกันฝากแชร์ไปแล้วก็แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับสายผู้กองนี่ จะได้มาจากสายคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับที่ส่งมาให้แอดวิไลอีกถอดหนึ่งนะครับสำหรับสายผู้กอง ทั้งบนทั้งล่างแอดวิไลก็บอกอยู่ตลอดนะครับว่าเป็นของสายคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับสายผู้กอง นะครับอาจังใดกาตัวเลขแนวทาง ชนกันนั่นบวานะครับไม่ใช่ปัญหา ชนแล้วจะแตกไหมนั่นคือปัญหานะครับ ชนกันนะครับสายลับกับสายผู้กอง ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับจับคู่ออกมานะครับ อ่าบวากันนะครับตัวเลขแนวทาง แอดวิไลก็เคยเว้านะครับเรื่องตัวเลขแนวทางชนกัน เรื่องชนกันไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะครับ ประเด็นใหญ่อยู่ที่ว่าชนกันแล้วจะแตกไหมแค่นั้นนะครับ เอาเฮามาล่อลุ้นกันนะครับระหว่างสายผู้กองนะครับ กับสายลับ แนวทางที่ชนกันแล้วจะแตกบอ ถ้าชนกัน ก็ถือว่าดังทั้งคู่แน่นอนนะครับดังทั้งคู่แน่นอนระหว่างสายผู้กองกับสายลับนะครับ แอดวิไลขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทางช่องมาโดยตลอดนะครับ มือนี้ก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เดินทางมาเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแล้วเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลกะบ่มีอีหยัง นะครับตอบบุญแทนคุณ นะครับ เอฟ ซี ทางช่องนอกจากหา เสาะแสวงตัวเลขแนวทางครับจากสำนักต่างๆครับมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับจะได้ก็ให้โชคๆมันๆกับตัวเลขแนวทางนะครับที่แอดวิไลนำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ทุกรุ่นทุกวัย นะครับมีหลายรุ่นหลายวัยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชค นะครับมี ตั้งแต่รุ่นอ้อๆจนถึงวัยสวนะครับก็คือรุ่นสูงวัยนั่นเองนะครับ อาจารย์ได้ก็ให้โชคๆมันๆนะครับกับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกทุกสำนักเลยอายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ